สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องประชาชนชาวโลก ประชาชนชาวไทย ประชาชนชาวต่างชาติ และประชาชนต่างดาวนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ คนเกิดวันอาทิตย์ ที่แล้วนะครับ เสียงหายตั้งแต่วันเสาร์ยันวันจันทร์ ไม่ได้ทำคลิปกราบขออภัยท่านที่เกิดวันอาทิตย์ด้วยนะครับ วันนี้ มันกลับมาแล้วครับทุกคน มันกลับมาแล้วครับ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับ คงมีความสุขดีนะ สุขตามอัตภาพอะสุขตามที่มี อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่เหนือกว่า นะครับ เพราะมันจะทำให้รู้สึกว่าเองด้อยกว่าเขานะครับ มองคนที่ด้อยกว่าเรา ซึ่งมีอยู่แล้วไม่มีข้อจำกัดหรอกมันมีเยอะคนที่ด้อยกว่าเรา อย่าคิดว่าเราแย่คนเดียวคนอื่นแย่ก็มีเยอะแยะนะครับไม่ต้องไปคิดมากนะครับ มีชีวิตอยู่มีข้าวกินมีที่พักอาศัยหลับนอนมีครอบครัวอบอุ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรง นี่ก็ถือว่าโคตรสุดยอดแล้วครับ นี่คือสุดยอดของการเกิดเป็นคนแล้วนะครับ อยากรวยเหรอ อยากรวยเท่าไหร่ล่ะ ความรวยวัดไม่ได้ด้วยมูลค่า ผมเจอข้อความที่เขียนว่า คนรวยจะทำงานตลอดไม่เคยหยุด แม้แต่วันเดียว ซึ่ง ก็เป็นเรื่องจริงในยุคก่อนและยุคนี้ก็ยังมีเห็นอยู่ทำไมเขาถึงไม่หยุดทำเพราะความที่เขาต้องการความมั่นคงและยั่งยืนนะครับต่างจากคนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกูไม่ทำงานเงินเนี่ยกูซื้อความสุขของกูดีกว่าเลยอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องผิดแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่ ไม่ควรทำก็ทำได้ครับถ้าไม่ได้เดือดร้อนใครนะครับ เพราะฉะนั้นมันต่างกันตรงที่ว่าคนรวยจากการสร้างเนื้อสร้างตัวกับคนรวยโดยโชคลาภเนี่ยมันต่างกัน มันมาง่ายกับมายากแค่นั้นเองนะครับคนที่ได้อะไรยากๆมันจะมีคุณค่าคนรายได้ง่ายๆมันก็จะรู้สึกว่ามันง่ายมันมาง่ายมันก็จะออกไปง่าย แต่ท่านก็ไม่จำเป็นจะต้องง่ายถ้าท่านรู้สึกว่ามันมาง่ายแล้วกูอยากให้มันไปยากอ่ะกูอยากให้ที่มาง่าย ให้มันอยู่กับเรานานๆนะครับ ท่านก็ต้อง รู้จักที่จะเปลี่ยนวิธีคิดเอาง่ายๆอ่ะสิ่งที่ท่านเป็นอยู่ปัจจุบันเนี้ย จะมีความสุขหรือไม่มีความสุขจะรวยหรือจะจนเนี่ย จะดีหรือจะห่วยเนี่ย บอกได้เลยว่ามันเป็นเรื่องจริงมันคือการกระทำนะครับมันคือการกระทำในอดีตที่ผ่านมาแล้วมันก็เป็นวันนี้นะครับ ถ้าวันนี้มันไม่ดีอยากให้พรุ่งนี้ดีกว่าหรือวันต่อไปมันดีกว่านี้มันก็ต้องเปลี่ยนความคิดและวิธีทำนะครับ แง่ๆอยู่แล้วเพราะทำแบบเดิมก็ได้เท่าเดิมอะก็เห็นอยู่อะ แต่ถ้าอยากได้มากกว่าเดิมหรือดีกว่าเดิมมันก็ต้องเปลี่ยนวิธีคิดแล้วก็วิธีทำอ่ะเห็นไหมง่าย ใช่ดิมึงพูดก็ง่ายดิ มันจะมีอะไรยากอ่ะมันจะมีอะไรยากอ่ะถ้าเราคิดว่ามันง่ายอ่ะ คำว่ายากอ่ะมันก็เท่ากับมันก็ต่อต้านอยู่แล้วถ้าบอกโอ้โหไม่ยากหรอกมันยากมันเป็นไปไม่ได้หรอกโอ้ย ไม่มีความสามารถขนาดนั้นหรอกเป็นตามปากนะครับไม่ทันถ้าลองไปลองนึกดูนะครับมันเป็นจริงไหม ไอ้คิดว่ามันง่ายแล้วมันจะง่ายอ่ะถูกมันไม่ง่ายทันทีหรอก แต่ถ้าเราอยากให้มันง่ายมันนั่นก็หมายถึงว่าเราอยากเอาชนะสิ่งนั้นเราอยากก้าวข้ามสิ่งนั้นไปให้ได้เพราะฉะนั้น มันก็แค่เรียนรู้นะครับเรียนรู้แล้วก็ ลงมือทำแค่นั้นเองแล้วก็ไม่ละสายตาจากเป้าหมายที่ต้องการแค่นี้ก็รวยได้สำเร็จได้แล้วครับ อ่ะมาดูกันครับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ประจำอาทิตย์ที่4สิงหาคม2567ถึงวันที่10มาครับมาครับมาครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะดูใบแรกนะครับขึ้นแจ็คถ้วยแจ็คถือถ้วย กำลังอารมณ์ดีอ่อนหวานโรแมนติกอยู่ในโลกสีชมพูอยู่หรือเปล่าไม่รู้ คงไม่สีชมพูอะออกมาขนาดเนี้ย เปิดจิตเปิดใจ เพื่อรับสิ่งดีๆพลังงานบริสุทธิ์ ลงจิตในของท่านเดี๋ยวท่านจะได้ไพ่ดีๆนั่นไงเห็นไหม อะไรที่ไม่ดีมันก็ออกมาอยากออกมาก็ออกมาอ้าว ไพ่กงล้อ เต็นท์ หกเหรียญ ไพ่ตึกไพ่ดีวิว แล้วก็ไพ่เก้าไม้เท้านะครับ มีไพ่ใหญ่คือ Strength The Hangman The Wheel of Fortune The Tower The Devil 5ใบครึ่งสำรับเข้าไปแล้ว นะครับ ได้เหมือนคล้ายๆคนเกิดวันอังคารหรือวันพุธนะผมจำไม่ได้เนี่ยตำแหน่งเดิมตรงนี้แต่ไอเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งแรก นะครับซึ่ง ค่อนข้างจะไม่สบายตาเราก็รู้อยู่แล้วนะครับ จะร้ายหรือจะดีก็ไม่รู้แต่มันยังไม่เกิดนี่แต่แนวโน้มมันจะเกิดใช่ไหม เมื่อมันยังไม่เกิดก็ยังไม่ต้องไปคิดถึงมัน เพราะทุกอย่างมันมีสองด้านมันมีดีมันก็ต้องมีไม่ดีมันมีไม่ดีมันก็ต้องมีข้อดีบ้างนะครับอย่าง Hanged Man Hanged Man คือการสูญเสียนะครับ สูญเสียคนบุคคลเป็นที่รักสูญเสียสิ่งของเป็นที่รักสูญเสียทรัพย์สูญเสีย เราเป็นตัวเองทุกอย่างบางทีแค่การที่เราต้องฝืนใจทำอะไรบางอย่างที่มันโคตรจะแบบอึดอัดโคตรมันก็คือไพ่ Hanged Man เหมือนกันนะครับนั่นแหละการเปลี่ยนตัวตนน่ะการเปลี่ยนตัวตนที่ไม่เหมือนเดิมเลยอ่ะนั่นน่ะคือ Hanged Man คือการสูญเสียเหมือนกันนะครับ อ่ะ The V ไม่ใช่ The Devil นี่ Devil ก็ส่วนมากก็เป็นเรื่องของ สิ่งไม่ดีทั้งหลายแหละ Devil มันเป็นไพ่ซาตานนะครับ ซาตาน มีพลังพิเศษที่จะมอบให้กับมนุษย์โลภมากคนโลภมากทั้งหลายอยากได้อะไรไปวิงวอนขอซาตานถ้าได้ แต่มันต้องแลกทุกอย่างมันต้องมีการแลก แลกวิญญาณคุณมาไปล่ะคุณอยากได้อะไรคุณอยากร่ำรวยคุณอยากมีชื่อเสียงคุณอยาก เอามาดิเอาขายวิญญาณให้ปะล่ะ30 ปีแล้วจะรวยมหาศาลมหึมาเป็นพันล้านหมื่นล้านแต่คุณจะอายุสั้นลงไปอีก10 ปี20 ปี30 ปี เนี่ยซาตานครับ นี่คือภาพรวมนะสถิติของมันเป็นอย่างนี้ตามรากศัพท์มันเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะมาดูนะครับมาดูการงานมันมีก้าวไม้เท้าเนี่ยแน่ๆอยู่แล้วล่ะมันเบื่องานไม่ได้แปลกก็เป็นเบื่องานนะครับ ถูกกดดันก็ใช่เกิดการขัดแย้งก็ใช่นะครับถูกเอาเปรียบถูกโกงก็ใช่เป็นเรื่องของชะตากรรมก็ใช่เป็นคนที่ทำดีแล้วคนมองไม่เห็นก็ใช่อีกเพราะฉะนั้น การงานอ่ะมันมีดีมันก็มีแย่ถ้าท่านเบื่อท่านก็คงจะไม่ได้เบื่อตลอดหรอกมันก็ต้องมีช่วงเวลาดีๆให้เราบ้าง เพราะมันจะไม่ยุติธรรม มันก็มีเรื่องดีๆให้เราบ้างเพราะฉะนั้นการงาน ก็ไม่ถือว่าย่ำแย่อะไรอยู่ที่ว่าท่านทำอาชีพอะไรเนี่ยอสังหาริมทรัพย์นี่โคตรดีเลยนะ ตึกท่านทำเกี่ยวกับซ่อมแซมตกแต่ง ต่อเติม ขายของที่มันอะไรอ่ะอาชีพที่มันทำแล้วไม่เสร็จเช่นขายประกันอย่างเงี้ยมึงต้องต่อทุกปีทุกเดือนทุกเดือนทุกปีทุกเดือนทุกปีอย่างเงี้ยทำแล้วไม่เสร็จก็ใช่นะครับ นีวิวก็อย่างที่บอกนะครับเป็นอาชีพด้านมืดๆนะครับผิดศีลธรรมหรือจะผิดกฎหมายอันนี้มันใช่ แต่มันมีอาชีพนี้จริงเพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกที่บางครั้งชีวิตเรานะครับจะถูกชวนถูก หักเหไปให้ไปเจอเรื่องราวอะไรแปลกๆแบบนี้นะครับนี่คืออาชีพการงานแฮงแมนก็อาชีพเฉพาะ ที่ ส่วนมากคนที่อยู่เบื้องหลัง ความสวยสดงดงามอ่ะคือมาจากแฮงแมนครับบ้านเมืองสะอาดเรียบร้อยก็มาจากคนเก็บขยะ <laughs> คนทำความสะอาดถูกไหมครับ งานที่โดดเด่นจาก ประสบความสำเร็จนี่เนี่ยมันเกิดจากคนที่ทำอยู่เบื้องหลังที่ ส่วนใหญ่แล้วถ้าทุกอย่างสำเร็จนู่นคนระดับสูงเชิดหน้าชูตาแต่ไอคนที่ทำจริงๆอ่ะอย่างสมมุติว่า ประสบความสำเร็จในองค์กรประธานบริษัทกรรมการหรืออะไรก็นั่นแหละอุ้ยปีนี้ประสบความสำเร็จงดงามปีนี้เติบโตขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ก็เรื่องของมึงอ่ะแต่สุดท้ายแล้วอ่ะคนที่ลงมือทำคือคนระดับล่างคนระดับล่างนะครับระดับล่างเนี่ยเห็นไหมครับ นั่นแหละคือความอึดอัด การสูญเสียเสียทรัพย์เสียอะไรก็ได้ถ้า ท่านจะตกแต่งบ้านต่อเติมบ้านอะไรใหม่นะครับ ถือว่าเป็นการสูญเสียการลงทุนที่แก้เคล็ดนะครับแฮงแมนนะครับเพราะว่ามีการทุบมีการรื้อและมีการเสียเงินบางทีมันไม่ดีหรอก ก็ทุบมันทิ้งหรือบางทีมันดีอยู่แล้วแต่ดูแล้วแบบลกลูกตาขวางหูขวางตาทำใหม่ดีกว่า บึ้มมันซะแล้วสร้างขึ้นมาใหม่ก็ถือว่าใช่นะครับ มาดูเรื่องการเงินไพ่การเงินไม่ขึ้นเลยนี่ขึ้นใบเดียว6เหรียญการเงินรั่วไหลด้วย อย่าใช้เงินเรื่อยเปื่อยนะมีเงินรั่วไหลนะแล้วก็ มันไม่มีเงินเยอะแต่มีอสังหาริมทรัพย์เยอะก็ใช่นะครับ จะไปว่าได้ ทรัพย์สินมรดกและตีกันน่ะ ก็ใช่นะ <laughs> เนี่ยเรื่องการเงินเนี่ย เพราะไพ่กงล้อมันยังหมายถึงทรัพย์สินหรือมรดกที่คุณจะได้นะครับจะมีได้ไหมมันอยู่ที่นี่ ตัวแรกมันเป็นถ้วยอย่างที่ผมบอกอะถ้วยมันจะไม่บวกไม่ลบอะสถานการณ์มันจะอยู่อย่างเงี้ยไม่บวกไม่ลบมันขึ้นอยู่กับท่านตัวต่อมาที่มันส่งผล10ดาบนะครับ10มันเต็มแม็กแล้ว1ถึง10 10เต็มแม็ก10นี่เต็มแล้วเพราะนั้นมันก็ที่สุดแล้วอะ เพราะนั้น10ดาบอะหมายถึง อะไรที่มัน แรงๆร้ายๆอะท่านก็จะเกิดขึ้นกับท่านหรือท่านจะ แรงๆร้ายๆใส่ไอ้ปัญหาที่มันค้างคาคาราคาซังนี่ไม่จบสักทีใส่ยาแรงแม่งซะเลยมันได้จบก็ใช่นะครับ นี่คือเรื่องการงานและการเงินนะครับการเงินยังไม่ค่อยดีแต่มีเป็นทรัพย์สิน อาชีพการงานท่านก็ไม่ได้จำแย่ แต่บางครั้งทำอะไรที่ซ้ำๆเดิมๆอ่ะมันก็เบื่อเข้าใจนะครับ มันก็มีผมก็มีเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่ไม่เคยเบื่อในการดูดวงอย่างเงี้ยในการวิเคราะห์ในการตีความในการชี้แนะชี้นำท่านสิ่งที่ไม่ดีท่านไม่ต้องไปจำเพียงแค่รู้ไว้ว่าเฮ้ยมันจะเกิดการสูญเสียนะมันจะมีการเสียทรัพย์มันมีได้หมดอะครับ ทุกวันมีคนตายทุกวันมีคนเกิดทุกวันมีรถเฉี่ยวมีรถชนกันอยู่ทุกวี่ทุกวันมีคนทะเลาะกันทุกวันมีคนขัดแย้งกันทุกวันมีคนต่อยกันตีกันทุกวันเนี่ย นั่นคือเรื่องธรรมดา ถ้ามันจะเลี้ยวหรือแวะมาเกิดกับท่านหรือตัว ญาติท่านบุคคลที่ท่านรักบ้างมันก็คือเรื่องปกตินะครับแต่เราเตรียมใจตอมรับไว้ว่าเฮ้ยจะเกิดความขัดแย้งจะเกิดการสูญเสียนะสิ่งอะไรที่เรารู้คุณจะรู้ว่าคุณจะ อาจจะสูญเสียอะไรหรือจะต้องแลกกับอะไร นะครับนั่นแหละ มันจะย่ำแย่ แต่มันยังไม่เกิดนะมันแค่ มีแววที่จะเป็นเพราะนั้นเมื่อมันยังไม่เกิดเราก็หักมุมคิดแต่เรื่องดีๆให้เรื่องดีๆมันเกิดซะจบเนี่ยเห็นไหม มาดูเรื่องความรักนะครับมีแจ็คถ้วย6ถ้วย ไอ้คนนี้ดีแล้วไอ้คนเก่ายังกลับมา นี่หมายถึงความรักในด้านดี กลับมาทำไมกลับมากูก็ซวยดิกูมีคนใหม่ไปแล้วมึงกลับมาทำไมเนี่ย Devil The Tower Hangman 10 ดาบเนี่ย ถ้าเรื่องความรักก็บอกได้เลยว่ามีการเลิกลาเลิกกันแบบเละเทะด้วยเลิกกันแบบไม่ดีด้วย เลิกกันหน้าด้านๆมึนๆอ่ะหนูไม่รักพี่แล้วอ่ะ กูไม่รักเธอแล้ว พี่ไม่ได้รักน้องแล้วพี่เบื่อแล้วเนี่ย เกิดจากการคบชู้ <laughs> ชัวร์เกิดจากชู้เกิดจากพิศวาส นารีพิฆาต เกิดจากความลุ่มหลงนะครับ อันนี้ไม่ได้ทะลึ่งนะคุณดูจริงๆนะ เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยตรงขาของเทพอนูบิสเนี่ย เขาจงใจวาดให้เหมือนของผู้หญิงนะ นั่นคือกิเลสตัณหาราคะ ถ้าเรื่องความรัก ชายรักชายหญิงรักหญิงก็เนี่ยอยู่ประมาณนี้แหละอกหักแล้วทะเลาะกันนี่รุนแรงนะครับรุนแรงอย่างหนึ่งที่ท่านต้องเข้าใจว่า ความสุขมันก็คู่ความทุกข์อะความสมหวังมันก็คู่ความผิดหวังนะครับมันจะ มีทั้งสองด้านแหละอยู่จังหวะที่ท่านเจออะไรตอนนี้ท่านอาจจะผิดหวังอย่างรุนแรงอย่าได้ใช้อารมณ์นะครับโดยเฉพาะแฮงแมนมีไพ่แฮงแมนขึ้นเนี่ย นะครับ มันจะเกิด ปาฏิหาริย์อะไรอยู่ในคำพูดความคิดเราหรือดวงจิตเราว่าเรา จับที่สิ่งไหนสิ่งนั้นจะเกิดจริงเหมือนคุณไปแช่งใครมันก็จะทำให้เขาพินาศพังย่อยยับขึ้นมาจริง คุณเกลียดใครคุณไม่ชอบใครคุณแค่คิดบางทีเขาก็ พังพินาศด้วยอะไรนะครับด้วยอำนาจของพลังจิตแล้วก็ ความลึกลับลี้ลับของไพ่แฮงแมนนะครับไพ่เดวิลก็ระวังถูกหลอกถูกโกงทุกเรื่องนะครับจากไพ่นี้ระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับมีปัญหาขัดแย้งเรื่องเล็กๆจะกลายเป็นเรื่องใหญ่กับตัวนี้นะครับอะไรที่มัน ตึงเกินไปแย่เกินไปเนี่ยมันก็มีแววมีเหตุนะครับที่จะต้องจบกันมีข้างหนึ่งเละกันมีข้างหนึ่งนะครับ สเตนหมายถึงความอดทนและมีเป้าหมายมุ่งมั่นเพราะนั้นมึนเข้าใส่เรื่องความรักนะครับมีทั้งผิดหวัง ก็คนหนึ่งจากไป คนหนึ่งพ่ายแพ้อีกคนก็แค่จากไปมันมีอยู่แค่นี้นะครับ แต่มันจากไป แล้วเราเสียใจไหมแล้วถ้าเราถูกเราเสียใจอยู่แล้วละครับเสียใจไปเพื่ออะไรเสียใจไปเพื่อให้มันเข้าใจครับต้องยอมเจ็บบางครั้งต้องยอมเจ็บเพื่อให้เข้าใจแล้วก็ต้องยอมเข้าใจด้วยว่าความผิดหวังนะครับถูกหลอกนะครับการถูกล่อลวง การบอกให้รักแล้วทิ้งอย่างเงี้ย มันก็คือขั้นตอนหนึ่งในเรื่องของความรักมันเป็นขั้นตอนหนึ่งนะครับ ความเสียใจความผิดหวังมันคือขั้นตอนไม่งั้นความรักมันจะไม่สมบูรณ์ครับความรักมันต้องมีทั้งผิดหวังและ สมหวังถูกไหมครับมีทั้งดีมีทั้งไม่ดีนะครับ มีทั้งรักมีทั้งหลง มีทั้งเกลียดมีทั้งรำคาญ <laughs> มันมีหมดครับมันมีสองด้านปะทะกันเพราะฉะนั้นเรื่องความรัก ไม่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับ จะมี ใช่ มันจะมีคนรักเก่ากลับมาหรือมีเด็กมาชอบแต่คุณมี คนที่รักอยู่แล้วนะครับ ดูจากข่าวได้นะครับเป็นอย่างนั้นนะประมาณนั้นแหละ เมื่อวานก็เพิ่งมีข่าวนะครับที่มีชู้กันเห็นเดี๋ยวนี้ สังเกตดูเลยครับ ว่าการคบชู้ <laughs> มันเป็นเรื่องปกติแล้วมันไม่อายกันแล้วอ่ะ แล้วจะเป็นยังไงต่อไปอ่ะในข้างภายภาคหน้า เด็กอายุไม่ถึง15อย่างเงี้ยกล้าที่จะแก้ผ้าเปิดนู่นเปิดนี่คนดูเพื่อได้เงินนะไม่รู้ว่า ก็เรื่องของพ่อแม่ก็หนูได้เงินนะพ่อแม่เอาเงินอัดยัดปากพ่อแม่แล้วก็ ถ่ายอะไรโป๊ะๆไปเปื่อยเปิดให้เขาดูตายแล้วอีน้องเอ้ย เป็นลูกพี่นะพี่จะจับยัดเข้าไปอยู่ช่องเดิมไม่ให้เกิดหรอก <laughs> อาจจะซีเรียสมาก สิ่งที่ต้องระวังนั่นคือเรื่องสุขภาพนะครับเนี่ยการผ่าตัดเสียเลือดโดยกระทันหันท่านต้องทำบุญนะครับด้วยการบริจาคเลือดบริจาคทำบุญลงศพช่วยผู้ป่วยอนาถานี่เป็นโรคเวรโรคกรรม ถ้าเป็นผู้หญิงช่องท้องมดลูกสตรีมันไม่ดีนะครับ มันจะเกิดการ ถ้าคนมีบุตรอ่ะ หรือตั้งครรภ์อยู่ระวังมันจะเกิดการแท้งได้นะครับ นี่ก็เหมือนกันเนี่ย เกี่ยวกับช่องท้องมดลูกผู้ชายก็เป็นถุงอัณฑะ ผู้ชายไม่มีรังไข่ <laughs> มีถุงอัณฑะ มีท่อปัสสาวะนั่นแหละเป็น นะครับไม่อยากให้เป็นหรอกแต่ แนวโน้มมันจะมีถ้าจะเป็นก็เป็นพรุ่งนี้แต่นี่มันยังไม่เป็นก็อย่าไปเป็นมันไม่ว่างเป็นบอกมันไปเลยไม่ต้องมาหากูไม่ว่างเป็นหมอถามว่าเป็นโรคอะไรไม่อยากเป็นโรคอะไรทั้งนั้นน่ะ ถามหมอหมอต้องถามว่าเป็นโรคประจำตัวอะไรบ้างถามทำไมโรคประจำตัวคือคิดถึงหมอครับว้าว <laughs> ถึงมาหาหมอ เป็นผมก็เป็นผมเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะ เชื่อไหมล่ะผมเป็นโรคซึมเศร้าหมอเป็นซึมเศร้าแบบร่าเริง ต้องกินงายาประสาทสมังมันทำพลังสมองมันเยอะสารแห่งความสุขสารบ้าพลังมันหลั่งเยอะต้องปรับสมดุลให้มันพอดีโรคซึมเศร้าเจอจากสารเคมีสมองหลั่งไม่เท่ากันสารแห่งความสุขกับความทุกข์หลั่งไม่เท่ากัน นะครับผ่าตัด ฉับพลันกระทันหันอุบัติเหตุเนี่ยอุบัติเหตุตกที่สูงอุบัติเหตุจากการโดยสารการเดินทางเนี่ยใช่นะครับ หรือเป็นโรคเวรโรคกรรมโรคที่ เป็นแล้วรักษายาก เป็นแล้วหาสาเหตุไม่เจอเนี้ยใช่ถือว่าใช่ อ่ะนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้บอกนะครับว่านี่เป็นภาพรวมผมไม่ได้ดูเจาะจงไปคนใดคนหนึ่งแต่ดูภาพรวมให้คนที่เกิดวันอาทิตย์ทั้งหมดคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยมันจะประมาณนี้คุณสงสัยเรื่องอะไรเฮ้ยความรักอ่ะมันไม่ชัดเจนขอถามหน่อยขอถามต่อได้ไหมเรื่องการเงินมันไม่ชัดเจนเนี่ยขอถามไหมเรื่องการงานถามได้เลยครับถ้าท่านไม่เข้าใจเพราะว่าผมไม่สามารถตีความให้แบบละเอียดละออได้ขนาดนั้นเพราะว่ามันไม่ได้เจาะจงไปคนใดคนหนึ่งนะครับผมดูภาพรวมๆกว้างๆไว้นะครับไม่เข้าใจยังไงก็นะครับก็สอบถามกันมาได้นะครับขอบพระคุณ แล้วก็สวัสดีท่านที่เข้ามาชมรับชมใหม่นะครับแล้วก็ท่านที่รับชมอยู่ สม่ำเสมอและไม่สม่ำเสมอก็สวัสดีด้วยนะครับขอบพระคุณในการติดตามรับชมรับฟังมากๆนะครับ ท่านคือพลังของผมนะครับ นี่คือไพ่การเปลี่ยนแปลงชีวิต กงล้อ กงกรรมกงเกวียนมันมีขึ้นมันก็ต้องมีลง ถ้ามันมีแฮงแมนมี10 ดาบขนาดนี้ มันคงลงดิ่งอ่ะ ดิ่งสุดแล้วก็คงไม่มีอะไรที่แน่กว่านี้แล้วแย่กว่านี้แล้วล่ะ เพราะฉะนั้นมันก็กำลังจะหมุนขึ้นเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นวาระกรรมอะไรบางอย่างนะครับ ทำบุญทำทานช่วยได้สวดมนต์ไหว้พระช่วยได้นะครับไปล้างเท้าขออโหสิกรรมพ่อแม่ให้พ่อแม่อวยพร ให้เรามีความสุขมีความเจริญนี่ช่วยได้นะครับเรียกว่าลดละกรรมนะครับถวายสังฆทานให้เจ้ากรรมนายเวรให้เจ้าโรคเจ้าภัยให้เจ้าบุญนายคุณให้เขาไปให้คู่กงคู่กรรมให้ไปหมดนะครับ อ่ะนะครับนี่คือภาพรวมของคนที่เกิดวัน อาทิตย์นะครับ มีอะไรสงสัยสอบถามมานะครับทักทายกันมาได้ นะครับ แสดงความคิดเห็นได้หมดนะครับ ก็นะครับประมาณนี้ณเวลานี้ผมขอตั้งจิตถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงทุกชั้นฟ้าทุกชั้นดิน นะครับโปรดประทานพลังงานบริสุทธิ์เข้าสู่จิตในของผู้ที่รับชมรับฟังคลิปอยู่ณบัดนี้เวลานี้ นะครับต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอให้พลังงานบริสุทธิ์นี้มาลงสู่จิตในและสังขารปรับสมดุลด้วยสังขาร มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ปรับจิตปรับใจปรับสมองให้มีสติปัญญาที่ดีเฉลียวฉลาดนะครับ ปรับวิธีคิดทัศนคติเพื่อให้มองเห็นทางที่ดี ของชีวิต เห็นธรรมะ เห็นธรรมชาติ เห็นความจริง เห็นความไม่จริง แล้วก็เลือกทางเดินที่ถูกต้องนะครับ มีอะไรสงสัยสอบถามมาได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่ และท่านที่ชมอยู่และยังไม่ได้กดก็ช่วยกันกดนะครับ กำลังใจดังดีจริงสำหรับผม ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้พลังแห่งจักรวาลคุ้มครองดูแลท่านนะครับ สวัสดีครับ